บุคคลผู้ฉลาดเมื่อแบกของหนักๆมาแล้ว ก็ต้องรู้จักรีบวางรีบพักผ่อน ชีวิตเราเจอความสุขและความทุกข์มากมาย แต่ตามที่พุทธเจ้าสอนท่านบอกว่ามีที่มา ความทุกข์ความลำบากใจอย่างหนึ่ง เกิดจากกามราคะ ก็คือยินดีในกาม อย่างที่สองเกิดจาก ตัณหาก็คือความอยาก ความอยากได้นู่นอยากได้นี้ นี่คือที่มาของความทุกข์ ความเจ็บความป่วยโรคภัยไข้เจ็บก็ตาม ส่วนมากแล้วก็เกิดจาก ตัณหา เกิดจาก ความโลภ เกิดจากความอยาก เกิดจากกาม ฉะนั้นเมื่อเราวางสิ่งนี้ลงแล้วชีวิตเราก็จะ ผ่อนก็เบา ไม่ว่ากามหรือตัณหาหรือความโลภก็มาจากกิเลสนั่นเอง เมื่อเรายังมีกิเลสอยู่ เราก็จะรับทุกข์ต่างๆเรื่อยไป มีความลำบากใจเรื่อยไป ได้รู้ต้นเหตุของชีวิตเราว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร ทำไมเราจึงต้องทุกข์อย่างนี้ วิธีการหาเงินตามหลักพุทธศาสนานั้นก็ไม่ยากเลย หนึ่งจะต้องมีศีล มีทาน มีภาวนา เป็นเหตุให้เรามีความร่ำรวยปัจจุบันนี้ คนที่ประสบความสำเร็จ หรือทางแห่งความร่ำรวย มันก็มีหลายทางด้วยกัน ทรัพย์ไม่ได้มาโดยบังเอิญ หรือว่าเราจะต้องอยู่เฉยๆแล้วคนก็เอามาให้ใช้ หรือเกิดมาแล้วก็มีก็นั้นเกิดจากบุญ แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเราจะต้องรู้จักไปหา ลงทุนด้วยการเรียนบ้าง ลงทุนโดยการใช้สตางค์บ้าง กำลังบ้าง จึงจะเกิดความร่ำรวยได้ ไม่มีใครเลยที่นิ่งนอนใจอยู่กับที่แล้วก็จะมีความสุขมีความสำเร็จ จะต้องหาทางนั้น ยิ่งคนที่บุญน้อย ยิ่งจะต้องทำงานหนัก จะต้องเหนื่อย จะต้องลำบาก คนมีบุญก็ไม่ต้องหา เกิดมาก็มี เกิดมาก็มีคนเอามาให้ เกิดมาก็จะมีทรัพย์สมบัติเตรียมไว้พร้อมแล้ว ฉะนั้นคนที่ทำบุญไว้น้อยอย่างพวกเรา ก็จะต้องมีความขวนขวาย ต้องขยันใช้ความรู้ความสามารถกันหน่อยหนึ่ง คนที่มีทรัพย์แล้วก็จะมีความสุข เพราะว่าปัญญานั้นสามารถจะหาทรัพย์ได้ จนอย่างไรก็เพราะว่าอย่าเชื่อจนปัญญานะโยม เงินทองที่จะมีได้ตามหลักพุทธศาสนาก็ต้องอาศัยหลัก หนึ่ง อุทานสัมปทาต้องถึงพร้อมด้วยความหมั่นในการประกอบอาชีพ ในการศึกษาเล่าเรียนด้วยความหมั่นความขยัน สอง เมื่อขยันแล้วมันจะมีเงินมีทองเราก็จะต้องรักษาไว้ให้ดีรู้จักใช้รู้จักจ่าย สาม จะต้องคบกัลยาณมิตรคือคบเพื่อนที่หาทรัพย์คบเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนกิน ต้องเพื่อนทำงาน เพื่อนแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ข้อที่สี่ เมื่อมีตังแล้วก็จะต้องรู้จักใช้รู้จักจ่ายไม่ให้ฝืดเคืองไม่ให้ฟูมฟายไม่ให้ติดลบ ไม่ใช่หาเช้ากินค่ำหรือหาได้เท่าไหร่ไม่พอจ่ายก็เพราะว่า ได้น้อยใช้มากหรือได้มากแล้วใช้ น้อยเกินไปก็ไม่ถูก ฉะนั้นหลักก็คือต้องรู้จักใช้รู้จักจ่ายให้เพียงพอกับความต้องการของชีวิตไม่ให้เดือดร้อน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงข้าทาสบริวารให้เป็นสุข อย่างน้อยก็คือต้องทำบุญ รู้จักทำทานเลี้ยงตัวเองอย่าให้อดอย่าให้ยากอย่าเลี้ยงลูกหลานให้มีความยากจนบางครั้งก็จะต้องประดับตัวเองด้วยเครื่องประดับเสื้อผ้าอาภรณ์ มีทอง มีอะไรใส่หรือจะต้องเป็นคนที่ ไม่แสดงถึงความยากจนความลำบากจะเป็นที่รังเกียจแก่คนอื่นนะโยม